วันนี้นะคะโชคดีมากๆเลยค่ะ ได้ปลัดขิกของหลวงปู่กี๋วัดหูช้างนะคะ ผู้สร้างตำนานปลัดขิกสร้างโบสถ์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเนื้องาค่ะ หายากมากๆ ที่ว่าหายากเพราะว่าเนื้อนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างมีราคาที่สูงนะคะ เป็นปลัดขิกเนื้องาช้างค่ะ ก็เนื้องานะคะ เป็นของทรสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัว ปกติแล้วถ้าไม่เสกไม่จารเขาก็มีอิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นปลัดขิกค่ะ ก็เหลามาเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ก็เด่นด้านเมตตามหานิยม ค้าขายเจรจาค่ะ ตัวนี้เป็นของหลวงปู่กี๋วัดหูช้างนะคะ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ นี่นะคะ ปลัดขิกของท่าน ท่านว่าปลัดขิกข้าสร้างโบสถ์ได้ ที่มาที่ไปนะคะ ก็คือปลัดขิกของท่านนะคะ ได้ออกในช่วงปีที่ท่านจะบูรณะโบสถ์วัดหูช้างนะคะ ก็คือสร้างโบสถ์วัดหูช้าง ท่านก็จารปลัดขิกและวัตถุมงคลต่างๆ ออกมาให้ผู้คนนะคะที่ศรัทธาได้บูชา จนมีปัจจัยนะคะ มาสร้างโบสถ์วัดหูช้างได้ในปัจจุบันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นตำนานนะคะ หลวงปู่กี๋วัดหูช้างนะคะ ก็เป็นเกจิหนึ่งในสี่ที่สร้างปลัดขิกดังของเมืองไทยนะคะ ก็คือเขาว่ามีเหลือ กี๋ อี๋ ฟัก ก็คือหลวงปู่เหลือ หลวงปู่กี๋ หลวงปู่อี๋ หลวงปู่ฟักนะคะ ที่เป็นตำนานสี่เกจิดังของเมืองไทยนะคะ ที่สร้างปลัดขิก อันนี้ก็จะเป็นของหลวงปู่กี๋วัดหูช้างค่ะ วันนี้นะคะ ไอก็โชคดีมากๆที่ได้เนื้องาเข้ามานะคะ เนื้อเนี้ยหายากมากๆค่ะ นี่นะคะ เป็นอักขระลายมือของหลวงปู่กี๋นะคะ สวยแท้ 100% ค่ะ